ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม สิบ เมษายนที่ผ่านมาซาดิโอมาเน่พ่อณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ made in เซเนกัลมีอายุครบ ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์ ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาของเขาต้องผ่านอุปสรรคเส้นทางอันขรุขระมากมาย เส้นทางการเริ่มต้นของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบต้องดิ้นรนต่อสู้และจากบ้านเกิดเพื่อเดินทางตามฝันก่อนจะได้ขึ้นแท่นเป็นแข้งยอดเยี่ยมแอฟริกาแบบในปัจจุบันวันนี้ขอบสนามได้นำเรื่องราวส่วนหนึ่งในชีวิตของเขามาบอกเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนครับซาดิโอมาเน่เกิดในหมู่บ้านเล็กๆชื่อบัมบาลีเมืองเซดิอูทางตอนใต้ของเซเนกัลและก็ต้องมาอาศัยกับลุงของเขาเพราะครอบครัวยากจนซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้เรียนหนังสือมาเน่คลั่งไคล้การเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กเขาจะเล่นฟุตบอลอยู่ข้างถนนแถวบ้านทุกเช้าเย็นซึ่งมาเน่นะครับก็เคยเปิดเผยว่าพ่อแม่ของมาเน่ไม่ค่อยปลื้มใจเท่าไหร่ที่ใจของมาเน่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพโดยมาเน่เคยเล่าถึงเรื่องนี้ว่าย้อนกลับไปในวัยเด็กผมเกิดในหมู่บ้านที่ไม่มีทางที่จะเป็นนักฟุตบอลได้เลยครับผมจำได้ว่าแค่ตอนเด็กเนี่ยพ่อแม่ของผมบอกว่าผมควรจะเรียนหนังสือเพื่อเป็นคุณครูซะมากกว่าพ่อแม่ผมไม่สนับสนุนการเล่นฟุตบอลเท่าไหร่ครับแถมยังมองว่าการเป็นเรื่องเสียเวลาผมไม่มีทางประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแต่ผมก็มีความมุ่งมั่นมากพอที่จะเป็นนักฟุตบอลและทำให้พวกเขาภูมิใจในตัวผมได้นะครับอย่างไรก็ตามหลังจากเซเนกัลได้สร้างปาฏิหาริย์ในมหกรรมฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เขี่ยฝรั่งเศสแชมป์เก่าตกรอบแรกและเซเนกัลก็ได้ทะลุถึงเข้าแปดทีมสุดท้ายจุดประกายให้ซาดิโอมาเน่ตั้งมั่นจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตเขาตระเวนแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆของหมู่บ้านและฉายแววจนมีความสามารถพาทีมเอาชนะได้อยู่เสมอมาเน่ได้ขอให้ครอบครัวของเขาช่วยผลักดันและส่งเสริมเขาไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพซึ่งแม้ว่าลุงและครอบครัวจะยากจนแต่ทว่าเขาเห็นแววความตั้งมั่นทุกคนในครอบครัวจึงช่วยการระดมทุนขายพืชผักต่างๆเพื่อจะส่งมาเน่ออกไปสู่โลกกว้างที่ดีกว่าเดิมมาเน่ถือเป็นความหวังของคนในหมู่บ้านก็ว่าได้เพราะตลอดที่ผ่านมาหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยมีใครก้าวไปถึงการเป็นนักฟุตบอลอาชีพทุกคนในหมู่บ้านจึงต่างกันช่วยรวบรวมเงินเพื่อเป็นทุนให้เขาสำหรับการเดินทางตามล่าความฝันครั้งนี้เมื่อมีทุนทรัพย์เพียงพอในการตามหาฝันมาเน่ก็เดินทางเข้าสู่เมืองหลวงดากากับลุงของเขาเพื่อจะร่วมทดสอบฝีเท้ากับอะคาเดมี่ซึ่งเนื่องจากความพยายามที่เขาเป็นคนยากจนทำให้มีเสื้อกางเกงฟุตบอลและรองเท้าเก่าๆขาดๆมาเน่จึงถูกมองเป็นตัวตลกเมื่อไปถึงที่ทดสอบนั่นตั้งแต่วันแรกมาเน่ย้อนอดีตให้ฟังว่า วันนั้นผมเดินทางจากบ้านเกิดมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงกับลุงของผมแล้วมันเรื่องราวเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นครับผมเดินทางมาทดสอบฝีเท้ากับอะคาเดมี่ซึ่งก็มีเด็กมากมายที่เดินทางมาทดสอบฝีเท้าความหวังที่จะได้รับเลือกเข้าสู่ทีมเนี่ยมันมีทุกคนครับและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมไม่เคยลืมมีชายอายุมากคนหนึ่งครับมองผมแบบแปลกๆเหมือนผมมาอยู่ผิดที่ผิดทางวันนั้นเขาถามผมว่าผมมาอยู่ที่นี่เพื่อทดสอบฝีตีนงั้นหรือผมก็ตอบว่าใช่ครับเขาก็เลยถามผมต่อว่าด้วยรองเท้าผัดขาดเนี่ยนะดูสินายจะเตะบอลด้วยสภาพตีนแบบนี้ได้ยังไงอ่ะมันโสโครกทั้งเก่าและก็ขาดไปหมดหลังจากนั้นเขาก็พูดต่ออีกว่าโทษนะนั่นกางเกงบอลนายหรือไม่มีกางเกงที่ดีกว่านี้แล้วหรือไงผมก็ตอบกลับไปว่านี่เป็นสิ่งดีที่สุดแล้วที่ผมมีใส่ผมแค่ต้องการเล่นฟุตบอลหลังจากนั้นผมก็ลงไปทดสอบฝีเท้าซึ่งคุณต้องได้เห็นสีหน้าเซอร์ไพรส์ของผู้ชายที่พูดถึงเสื้อผ้าผมหลังจบแมตช์เนี่ยเขาเดินมาหาผมแล้วเขาบอกว่าฉันเลือกนายนายจะได้เล่นในทีมฉันและหลังจากนั้นผมก็ได้เข้าสู่อะคาเดมี่หลังจากนั้นมาเน่ได้เข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ของสโมสรท้องถิ่นจนกระทั่งแมวมองชาวฝรั่งเศสมาพบเขาและก็ถูกใจในพรสวรรค์ที่เขามีจึงตัดสินใจพาข้ามน้ำข้ามทะเลไปฝรั่งเศสด้วยวัยเพียง สิบห้า ขวบเพื่อจะเล่นกับสโมสรเม็ตซ์ในลีกเอิงฝรั่งเศสและก็ย้ายไปอยู่ทีมเรดบูลซาบวกและก็ย้ายมาค้าแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันจนได้ท้ายที่สุดมาเน่กลายมาเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลค่าตัวแพงมหาศาลอย่างมากในปัจจุบันแถมยังพาหงแดงกลับมาเฉิดฉายด้วยการคว้าแชมป์รายการระดับเมเจอร์และจากผลงานในปี สองพันสิบเก้า ที่โดดเด่นเกินใครไร้ที่ติก็ผงาดคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของแอฟริกามาครองได้นี่นับว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นแอฟริกาที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในตอนนี้อย่างไรก็ตามแม้ตอนนี้เขาจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ทว่ามาเน่ผู้ชายคนนี้ไม่เคยลืมบุญคุณหมู่บ้านเล็กๆบ้านเกิดของเขามาเน่บริจาคเงินทุกปีเพื่อสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลและก็ช่วยให้เด็กๆได้มีการศึกษาช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านดีขึ้นล่าสุดครับเขาก็เพิ่งทำการบริจาคเงินจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ยูโรให้กับหน่วยงานต่อสู้กับโคโรนาไวรัสในบ้านเกิดนี่เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่ได้เกิดมาเพียบพร้อมมีเพียงแค่ความฝันและก็ความมานะพยายามซึ่งกำลังใจจากคนรอบข้างที่ช่วยส่งเสริมและผลักดันทำให้ฝันของเขาเป็นจริงวันนี้มาเน่สามารถจารึกชื่อของตัวเองไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังได้สำเร็จซึ่งมันก็หวังว่าเรื่องราวของมาเน่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายคนในขอบสนามที่ท้อแท้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดให้เราได้เด้อ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม